สวัสดีค่ะ อันนี้นะคะ ขยะกองใหญ่ที่ติดกับที่ชาวบ้านนะคะ ติดป่าด้วยนะคะ อันนี้เราได้ทำการเผาแล้วนะคะ ก็พามาดูนะคะ ก็ไฟตอนที่เขาลุกสูงขึ้น ตรงนี้ลึก2 เมตรนะคะ แล้วก็เขาลุกสูงขึ้นอีกประมาณอีก3 เมตร เป็น5 เมตรเลยนะคะ ตรงนี้ อันนี้นะคะ ดูซากเกือบดับไม่ทันเหมือนกันนะคะ ขนาดมีการราดน้ำไว้แล้วนะคะ พอเขาเริ่มลุกขึ้นแล้วมันจะมีการลาม เราก็มาสาดน้ำซ้ำนะคะ ซ้ายขวานะคะ ตรงนี้นะคะ อันนี้ก็คือเราเผาเสร็จแล้วนะคะ ซึ่งขยะตรงนั้นเราขนมาจากด้านนู้นนะคะ ตัวนี้ เดี๋ยวเรา ดูกองไฟแล้วก็เดี๋ยวเราดับให้สนิทอีกทีนะคะ เพื่อไม่ให้เขา ลุกขึ้นมาอีกได้นะคะ อันนี้นะคะ อันนี้นะคะ เกือบลามมาเหมือนกันค่ะ จ้ะ อันนี้เมื่อกี้กับจากกองขยะนะคะ เป็นคนละเรื่องเดียวกันเลยนะคะ อันนี้สะพานที่เราใช้ข้ามไปเพื่อลาดน้ำไม่ให้ มันลุกลามนะคะ ตอนนี้จะจริงๆแล้วมองเป็นหญ้าเขียวจริงๆลึกๆอย่างนั้นเลยนะคะ ลึก นะคะ นี่นะคะ ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ได้ผลนะคะ ก่อนที่จะจุดไฟเนี่ยอย่างน้อยถ้ามันมี พวกหญ้าแห้งหรือว่าใกล้ป่าเราควรจะราดน้ำให้ดักเส้นทางไฟนะคะ เพื่อในเส้นทางที่เราไม่ต้องการให้เขาไปดักให้เปียกก่อนนะคะ แล้วก็ ถึงทำการจุดไฟนะคะ ขนาดเราดักไว้บ้างแล้วก็เกือบไม่ทันเหมือนกันนะ เพราะว่าไฟเขาลุกสูงมากเลยนะคะ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้เป็นหลังคอกวัวนะคะ อันนี้นะคะ ค่ะ